สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับ ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ มา ถึงคลิปนะครับ ที่เป็นคลิปใหม่นะครับ ขอชี้แจงก่อนที่จะ พูดเข้าเนื้อหาของเลขกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะพูดเข้าเนื้อเดี๋ยวเกริ่นให้ฟังก่อนนะว่า เนื้อหาที่ตั้งขึ้นวันนี้ก็คือเลขกลุ่ม นะครับ348เนาะ348 843นี่ขอขึ้นมานานมากแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยคือ ทำ เปลี่ยนช่องนะครับเปลี่ยนช่อง348 83ความสามารถรอบด้านวันนี้ที่จะพูดวันนี้นะครับ พอดีผมเปลี่ยนช่องนะครับมีคนสอบถามเลยทำไม คลิปหายไปหมดเลยครูทำไมมันถึงหายไปอะไรไงนะครับก็คือคลิปนี้กลับมาเป็นคลิปแรกจริงๆแล้วมันจะมีคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้ทำ เป็นรูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ ก็ปรับปรุงนะครับปรับปรุงใหม่อย่างแรกเลยที่ผมทำคลิปใหม่เพราะว่าทำลงคลิปเก่าแหละแต่ว่าลงเป็นช่องใหม่เพราะว่า เรื่องของ ช่อง YouTube กับรายได้มันไม่สัมพันธ์กันคือผมทำมั่ว <laughs> เอาง่ายๆคือผมทำมั่วไปเมื่อตอนช่องเก่า มันก็เลยแม้ว่าคนจะดูเยอะหรือว่าคนติดตามเป็นหมื่นก็ตามเนี่ย มันก็ยัง ไม่มีรายได้เข้ามาผมก็ไม่รู้ต้องทำยังไงผมพยายามทำปุ๊บผูกนู่นผูกนี่แล้วมันเละทีเนี้ย คือทำไม่เป็นอ่ะก็ไม่ได้ศึกษาอะไรก่อน ก็เลยตัดสินใจว่าทำช่องใหม่เลย ทำใหม่เริ่มต้นใหม่นั่งดูแบบใหม่เลยว่าจะต้องตอนนี้ก็คือได้สมัครกันเดี๋ยวรอเขาตรวจสอบว่ามันจะได้รายได้มายังไงอะไรไงนะครับก็คือทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วไม่มั่วแล้วทีเนี้ย ก็คือเปลี่ยนช่องใหม่เลยแต่ว่าเนื้อหาผมก็ใช้อันเดิมนั่นแหละนะครับ ก็คือที่มาของว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนช่องใหม่นะ <laughs> ทำไมผมถึงเปลี่ยนช่องใหม่นะอันนี้ชี้แจงท่านใน YouTube นะครับส่วนในชั้นเรียนนะครับก็สวัสดีด้วยเพราะว่าเป็นการทำไลฟ์สดเหมือนตอนสอนนะ แต่จะตอนนี้จะเป็นการไลฟ์สด เรื่องของเลขกลุ่มแล้วอ่ะโอเคนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมผมถึงทำช่องใหม่นะครับแล้วก็จะพยายามเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับให้เต็มจอเพราะว่ามีคนร้อง <laughs> หมายถึงว่าร้องขอแล้วกันอย่าบอกว่าร้องเรียนแล้วกันร้องขอมาว่าอย่างแรกคือ มันไม่เต็มจอมันดูไม่เต็มจออ่ะความรู้สึกเขาอะนะผมก็เอาไม่เป็นไรเพราะเวลาเราตั้งเราสะดวกเราใช่ไหมล่ะแต่นี่คือเต็มจอแล้วนะครับเต็มจอก็คือแบบนี้นะครับรูปแบบการสอนในชั้นเรียนก็จะแบบนี้ว่าจะมีเนื้อหาสับไปสับมาแต่คืออันนี้ แค่รีวิวตัวเลขกลุ่มก็จะไม่มีนะครับโอเคนะครับเกริ่นมานานนะครับไม่เข้าเนื้อหาสักที <laughs> กลุ่มเลขวันนี้นะครับที่จะคุยกันก็คือ348 843นะครับเลขกลุ่มนะครับเลขกลุ่มอ่ะมันก็เกิดจากการที่เอาเลขคู่ มาพบกัน นั่นเองวันนี้ก็มีสอบถามในเพจว่าอยากได้เลขนู้นเลขนี่เลขนั่นไม่เข้าใจสลับกันแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าติดตามผมตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับก็จะทราบดีว่า เลขกลุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าสลับกันมันก็จะไม่เหมือนเดิม เลขกลุ่มถ้าสลับกันมันไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นถ้า348เนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มเดียวกันกับ8 384นะ ทั้งที่มีเลข3ตัวติดกันใช่ไหมไม่ใช่มันคนละตำแหน่งกัน348ก็คือ3ไปเจอ4 4ไปเจอ8นึกออกไหม3ไปเจอ4 4ไปเจอ8ส่วน8 4 3 4ไปเจอ8 3 4ไปเจอ3นึกออกไหมมันถึงเป็นกลุ่มเดียวกันโดยมีตัวจุดศูนย์กลางเป็นจุดเดียวกันเวลาทำนายภาพรวมหรือว่าการมองภาพรวมก็ไปทางเดียวกันแต่แค่ว่า เรื่องของตำแหน่งสมมุติว่าไอ้3 4 8เนี่ย8ท้ายเรื่องของเลข8มาก่อนส่วน8 4 3มา3ท้ายเรื่องเลข3มาก่อนแต่เพื่อให้เข้าใจในภาพรวมง่ายๆนะครับก็อธิบายแบบให้มันคือความหมายมันถึงจะไปในทางเดียวกันก็จริงแต่แค่สลับตำแหน่งแค่นั้นเองแต่ความหมายภาพรวมเอาแค่ตัวเลขกลุ่มเนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนกันครับ มันจะบอกเหมือนไหมคล้ายกันไปในแนวทางเดียวกันนะครับผมถึงจะมารีวิวให้ ในชั้นเรียนแล้วก็เอามานำเสนอใน YouTube ให้ดูนะครับมันไปทางเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดสลับกันไม่ใช่นะครับหรือแม้กระทั่ง เลขซ้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะอย่างเช่น121ทำไมผมถึงไม่ทำนี่ผมขอชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งคือทำไมผมถึงไม่ทำ1 2 1 0 2 0อะไรเงี้ยเพราะผมถือว่ามันเป็นเลขซ้ำเพราะว่ามีแค่เลขแค่2ตัวที่เจอกันในกลุ่ม3ตัวมีเลขแค่2ตัวอย่างเช่น1 2 1เนี่ยมันก็คือ1เจอ2แล้วก็2เจอ1มันก็คือเจอกันอยู่แล้วพอมันเจอกันอีกแล้วก็สามารถกลับไปดูในเลขคู่2 1 1 2ได้เลย นึกออกไหมถ้าภาพรวมมันดูอันนั้นได้เลยไม่ต้องมาแบบว่าเอ้ย มันเป็นยังไงอะไรไงมันไม่ได้ ซับซ้อนเหมือนการที่มีเลข3ตัว ที่ไม่เหมือนกันเลย แล้วก็มาอยู่ด้วยกันในกลุ่มอันนี้มันจะถ่ายกันเป็น2คู่มาเจอกันนะครับอันนี้อธิบายเพราะว่ากลับมาใหม่ก็ สำหรับคนที่ติดตามช่องใหม่จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับนึกออกใช่ไหมครับ อ่ะโอเค <coughs> มาเข้าเนื้อหา348ของเราวันนี้348เกิดจากเลขคู่นะครับ34เจอกับ48นะ หรือว่า84เจอกับ43นะครับ เอาคู่แรกก่อนก็คือ34 34เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขามองไปในเรื่องของการใช้วาจาตรงไปตรงมาการใช้คำพูดการมีคำพูดที่ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นด้านดีนะผมมองว่าการพูดชัดเจนการพูดตรงไปตรงมา การพูดแบบไม่อ้อมค้อม แต่ถ้าไปในทางไม่ดีนะครับเจ้าชะตาแบบไม่ได้ควบคุมตัวเองก็จะกลายเป็นเหมือนคนที่แบบพูดตรงพูดชัดพูดแรงอยากพูดอะไรก็พูดอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยชอบใส่ไปว่าเป็นคนที่ ปากกล้าเป็นคนที่ถ้าพูดในคำหยาบหน่อยก็เป็นคน เรียกว่าอะไรปากหมา ปากสุนัขอะไรเงี้ยจะอย่างนั้นก็ได้เป็นคนพูดตรงเอาภาพรวมๆก็เป็นคนพูดตรงเป็นคนปากกล้าแล้วกัน นะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเลขกลุ่มนี้นอกจากเรื่องของการคำพูดเนี่ยเขามีเรื่องอื่นนะที่เขาโดดเด่นก็คือเรื่องของการทำอะไรว่องไวทำอะไรชัดเจนคิดเร็ว เป็นคนที่ ฟันฝ่าอะไรได้ง่ายทั้งแนวความคิดแล้วก็วิธีการลงมือทำเพราะเป็นคนชอบทำเจออะไรก็ทำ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  ก็ขยันพอสมควรในด้านดีนะครับแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ทำเองลงมือเองเวลาทำกับใครเนี่ยก็มักจะแบบ ไปชนคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา แล้วเขาเนี่ยก็มาเจอไอ้เลขคู่เนี่ยก็มาเจอกับเลข48อีก48ในพื้นฐาน มักจะไปในทางที่แสวงหาแนวทางที่จะทำให้สิ่งต่างๆนี้ มันเร็วขึ้นมันเยอะขึ้นมันใหญ่ขึ้น เป็นคนที่ถ้าอยู่ท้ายถ้าไม่ได้ถ้าเจ้าชะตาเป็นคนดีนะผมมองว่าเป็นคนที่มีไหวพริบดีมากๆกลุ่มเนี้ยเอาส่วนตัวนะถ้าเจ้าชะตาเป็นคนดีผมมองว่ากลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มที่ เรื่องไอเดียเรื่องแนวความคิดเรื่อง วิธีการคิดอะ หัวไวมากหัวไวเร็วมาก แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ตลอดเลย นะครับแต่ว่าอันนี้ผมบอกแหละเลขบอกแนวทางคนกำหนดเดียไลคือเจ้าชะตาผมบอกตลอด แม้ว่าแนวทางมันจะเร็วก็จริง แต่ถ้าเราไปฟังคำทำนายจะดูแบบดูแย่ดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าลองคิดดูว่าถ้าคนคนนั้นเขาเป็นคนดีอะ แล้วออกไปทางเป็นคนมีปฏิภาณมีไหวพริบสติปัญญาแก้ปัญหาได้เก่งมันก็เป็นเรื่องดีถูกไหมครับ อันนี้มุมผมนะ แต่ถ้าเป็น มุมตามคำทำนายที่เขาอาจจะมองในมุมลบมุมด้านด้อยก็คือเจ้าชะตาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ถ้าเกิดมีอาการของ ก็เหมือนเป็นคนเจ้าเล่ห์เอาง่ายๆเป็นคนไม่ดีแสดงว่าถ้ามีสไตล์แบบนี้ก็แสดงว่าเป็นคนเจ้าเล่ห์ หัวหมอศรีธนญชัยอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นแบบนั้นน่ะแต่เรามองในว่า จุดให้มันแบบตรงกลางก็คือคนเนี้ยไหวพริบดีคิดเร็วคิดไวแก้ปัญหาได้เก่ง นะครับ อ่ะนี่คือแนวการตัดสินใจแต่ก็จะมีข้อด้อยในเรื่องของการตัดสินใจก็คือแถวท้ายๆนะอยู่แถวท้ายๆนะครับใน3ตัวท้ายเนี่ย ข้อด้อยของการตัดสินใจคือเขาคิด เขาไม่ค่อยฟังใครอ่ะคิดเป็นตัวเองตลอดเวลา นึกออกใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยแต่ข้อ ที่ดีอย่างนึงคือมันก็ไม่เสียเวลาไปฟังใครอ่ะ เรามองในมุมที่แบบมุมเดียวกันนะคือแล้วแต่ใครจะมองอ่ะจะบอกว่าไม่สนใจใครก็ได้หรือว่าจะบอกว่าเฮ้ย มันไม่ต้องฟังอ่ะต้องไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ว่าข้อด้อยนอกจากจะไม่ฟังใครข้อด้อยคือเวลาเขาทำไปแล้วเนี่ย มันพลาดง่ายเขาติดประมาทหน่อยๆอ่ะ นึกออกใช่ไหมเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำอ่ะมันจะเป็นคนติดประมาทง่ายเพราะฉะนั้นคนมีเลขนี้ถ้าเกิดว่าควบคุมตัวเองได้นะครับควบคุมตัวเองได้มีสมาธิมีสติ ตั้งสมาธิทำสมาธิดีๆตลอดผมว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของการตัดสินใจที่เร็วแล้วก็ไวแล้วก็คล่องนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องของวิธีการทำงานอย่างที่บอกว่า34นี่คือชอบลงมือทำใช่ไหม48ก็ชอบลงมือทำ แต่ว่าข้อด้อยคือมันเร็วเกินไป <laughs> ชอบทำชอบนู่นนี่นั่นชอบทำอะไรตลอดคือเหมือนคนขยันน่ะ แต่ผมก็ ให้มุมว่ามันทำอะไรเร็วแล้วทีเนี้ยต้องปรับตัว มันคล้ายๆเลข49ที่เขาชอบให้คำว่าต้องทำอะไรให้ช้าลงอันนี้ก็ต้องทำอะไรให้ช้าลงเหมือนกัน เร็วมากไปหรือทำอะไรตรงๆไปแบบไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรบางทีมันก็ดูน่ากลัวมันดูรุนแรงมันดูแบบต้องปึ้งปึ้งปังอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นทหารตำรวจหรือคนที่ใช้กำลังนักกีฬาเนี่ยว่าตรงแนว แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องใช้ การเชื่อมโยงการเชื่อมต่อการ connection อะไรพวกเนี้ยถ้าเน้นการส่งอย่างเช่นมันอาจจะตรงในแนวของคนที่ พวกส่งของอะไรพวกเนี้ยเน้นแบบเร็วๆอ่ะส่งของได้เร็วส่งของได้ไวอันนี้เลขนี้ตรงแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่แบบต้องอธิบาย ต้องไป present ต้องนำเสนออะไรพวกนี้มัน เดี๋ยวบางเวลาเรานำเสนออะไรไปแล้วคนจะชอบถามอ่ะ แป๊บนึง พูดตรงนี้ใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยจะเจอบ่อยๆหรือว่าจะแบบทำอีกรอบสิอะไรเงี้ยมันดูไม่ทันอะไรเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยมันจะมีเพราะนั้นก็ให้ระมัดระวังแต่ถามว่าข้อดีนี่มันก็ดีไหมมันขยันดีครับผมชอบว่ามันเป็นแนวขยันมันแบบ เห็นอะไรมันอยากทำอ่ะมันทำให้เสร็จอ่ะ นึกออกไหมให้ได้เสร็จได้เยอะด้วย48ก็ได้เรื่องของความเยอะนะครับแต่แน่นอนอ่ะข้อด้อยมันคือเรื่องของ วิธีการทำที่ ออกมาในแนวของไม่ค่อยพิถีพิถันไม่มีรูปแบบอ่ะ อันนี้ระวังนิดนึงนะครับนอกจากความเร็วแล้วก็ความไม่มีรูปแบบ นะครับก็อันนี้ต้องระวังนะแต่ถ้าเกิดว่าเน้นความขยันเน้นความเร็วเน้นแบบกระจายของเร็วๆเนี่ยโอเคนะครับ อ่ะจุดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ผมมองว่านอกจากจะเป็นเรื่องของความคิดเร็วแล้วผมมองในเรื่องของ วิธีการ เรียกว่าอะไร บุคลิกภายนอกการแสดงออกของเขาเข้าถึงคนได้เร็วนะเขาเป็นคนเปิดเผยตัวเองนะสนุกสนานเฮฮา เป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นสมัยนี้เรียกว่าสร้างคอนเทนต์ได้เก่งนึกออกไหมหมายถึงว่าเปิดหน้ามาแบบเฮ้ย หัวเราะตลอดรื่นเริงตลอดเข้าถึงคนตลอดเอะอะมะเทิง โวยวายแต่ก็ไม่ถึงกับดุอะไรขนาดนั้นน่ะนึกออกใช่ไหมโวยวายแต่ไม่ได้ถึงกับดุอะไรขนาดนั้น ถ้าเป็นเรื่องทางเพศหรือว่าแรงดูดทางเพศผมว่าก็ดีนะคนยิ้มง่ายด้วยสนุกสนานหมายถึงว่าบุคลิกภายนอกนะ เลขกลุ่มนี้ผมว่าไม่ได้กดดันอะไรนะแต่แค่มันจะมีจุดด้อยของคนบุคลิกแบบนี้คือชอบพูดไงไอ้ชอบเสียงดังชอบโวยวายชอบสนุกสนานอะไรเงี้ยถ้าคนชอบคนเงียบๆเลขนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับนี่คือด้านหน้าหลังกลางหน้านะครับไล่มาจากที่พูดไปนะครับแล้วก็มันจะมีอีก กลุ่มนึงแล้วก็มีอีก2เรื่องนะครับที่เราผมชอบพูดนะครับอยู่เรื่อยคือความรักกับการเงินใช่ไหมเอาเรื่องการเงินก่อนหาเก่งมากครับ หาเก่งมากๆนะครับแต่ว่าเรื่อง การเก็บก็ ไม่เด่น <laughs> ไม่เด่นอ่ะคือเป็นคนเขาใช้จ่ายง่ายอ่ะแบบติดแบบเห็นอะไรก็ซื้อแบบตามใจตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่เด่นแต่ว่าถ้าเรื่องหาผมหาเก่งนะครับหาเก่งมากมีช่องทางในการหาได้หลากหลายถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการเก็บเงินก็ โอเคกลุ่มนี้ก็โอเคครับการเงินก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก ถ้าคุณชอบคนสนุกคุณชอบคนเฮฮาคุณชอบคนเข้าถึงคนเอาใจแลกใจอะไรเงี้ย โอเคเลขนี้โอเคพลังทางเพศสูงด้วยนะได้เรื่องนั้นด้วยเรื่อง ทางเพศเนี่ยก็ได้ด้วย แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณชอบแนวโรแมนติกคุณชอบแบบหวานแหววคุณชอบแบบ นิ่มๆอะไรไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์นะเลขนี้ไม่ใช่ นะครับอ่ะก็จะมีทิ้งท้ายนิดนึงตรงที่ว่าเวลาคนถามผมอะ ชอบถามว่า เลขนี้ทำให้ไหม ทำให้มันเป็นอย่างนี้ไหม คือผมบอกตลอดว่าเลขมันบอกแค่ทางสมมุติว่าคุณมีเลขนี้แน่นอนคนไม่ได้ชอบเลขกลุ่มนี้3 4ก็ปากหมาใช่ไหมจะตั้งแบบเจอปากหมา4 8ก็พวกขี้โกหก อะไรพวกเนี้ย คือผมเป็นคนมองเลขเป็นเส้นทางผมไม่ได้มองเลขว่ากำหนดชีวิตคน มันเป็นแค่เส้นทางเปลี่ยนแล้วไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแต่แค่เส้นทางมันเป็นแบบไหนเรามองตัวเองแล้วเราเอาตัวเองเนี่ยเป็นคนบังคับเส้นทางนั้น นะครับเลขมันบอกไม่ได้ผมการันตีเลยเลขบอกไม่ได้ว่าเป็นคนดีหรือเปล่าณเวลานี้นะผมเคยพูด ในสมัยก่อนว่าเกือบ10 ปีที่แล้วเพราะผมก็ยังตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมากนะครับผมเคยพูดไว้ ว่าเลขมันต้องเป็นแบบนี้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  เราเคยมองแบบนั้น แต่หลังจากที่เราก็เรียนรู้นะครับเรียน จากครูบาอาจารย์เราท่านก็แนะนำนะครับว่า เลขมันเป็นแบบนี้แบบนี้แนวทางผมถึงมองออกแล้วว่าอ๋อเลขมันเป็นแค่แนวทางมันไม่สามารถกำหนดได้ เพราะเวลาที่เราบอกว่าเลขมันเป็นแบบนี้แล้วเราไปเจอคนที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่มันจะเป็นอีกแนวหนึ่งซึ่งเลขนี้ก็เป็นแต่เราไม่มองเราเลือกที่จะไม่มองมัน อย่างเช่น วันก่อนที่มาถามผมเรื่องอะไรเลขอย่างแค่เลข3เลข8เนี่ยว่าทำไมผมใช้8 3 ผมก็ไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องใช้เพราะว่ามันทะเบียนรถ ผมมัน8283ไง ผมก็เปลี่ยนเบอร์ตามทะเบียนรถให้มันเท่ๆแค่นั้นนะ ไม่ได้คิดอะไร <laughs> แล้วถามว่าครูชอบเล่นหุ้นใช่ไหมครูมี82ซ้ำตั้ง2คู่ ไม่ผมไม่ชอบเสี่ยงอะไรอย่างนั้นแต่ผมถ้าจะเอาแนวที่มันแบบตรงกับแนว82ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรให้มันเกิดขึ้นจริงๆนี่คือแนวของเลข82คือมันมองแบบนั้นก็ได้นะครับมันไม่ใช่มองว่า ไม่มี8มี82ถึงจะไปลงทุนได้เอาแค่มันตรงแนวแต่ถามว่าคุณจะมีเลข99คุณจะมีเลข4515แล้วคุณไปลงชอบหุ้นเนี่ยดีไหม มันก็อาจจะเป็นลักษณะการลงทุนที่เป็นมีขั้นมีตอนมีรูปแบบมีความตามเลขนั้นนะ คุณจะเป็นการลงทุนแบบนั้นก็ได้ครับไม่ได้จำเป็นต้องฟิก แล้วก็เลข9เลข1 9 9 9 5 9ก็ไม่ใช่เลขพระ แต่แค่แนวทางมันสะท้อนแบบยกตัวอย่างว่าเอ้ย แนวคิดจะเป็นคล้ายๆกับของพระสงฆ์ที่แบบชอบคิดวิเคราะห์ ชอบเรียบเรียงความรู้ ซึ่งคนเรียบเรียงความรู้เขาจะให้นึกภาพอะไรเขาก็ต้องเขียนตัวอย่างมาครูอาจารย์พระ นักแบบ อะไรอะผู้มีความรู้นักวิชาการอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมเขาต้องยกตัวอย่างให้เราเข้าใจเขาเลยยกนั้นมาแต่มันไม่จำเป็นเนี่ย ว่าคุณมีเลข45คุณเลข59 95คุณจะต้องเป็นพระคุณต้องเป็นครูคุณจะต้องเป็น <laughs> นักวิชาการไม่จำเป็นคุณอาจจะเป็นพ่อค้าก็ได้พ่อค้าที่มีความรู้พ่อค้าที่นำเสนอความรู้ นึกภาพออกใช่ไหมครับ นี่แหละสิ่งที่ผมบอกว่า เลขมันไม่ได้ทำอะไรมันแค่บอกเส้นทางซึ่งเส้นทางก็อย่างที่ผมพูดในคลิปแต่ละคลิปนะครับว่าเส้นทางก็จะเป็นประมาณนั้น นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะ ได้ รูปแบบใหม่ๆนะครับสำหรับคนที่ติดตามมานานแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ขอบคุณชั้นเรียนเลขพยากรณ์ด้วยนะครับที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับถ้าใครสนใจสมัครเรียนนี่อีกคอร์สหนึ่งก็น่าจะประมาณตุลาพฤศจิกาอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับแต่ถ้าใครมันยังไม่ถึงเวลาเพราะผมปิดเทอมอยู่ ก็ลอง ติดต่อติดตามดูเรื่อยๆนะครับจริงๆผมก็มีโพสต์อยู่เรื่อยๆแหละว่ารับสมัครอะไรไงโน่นนี่นั่นนะถ้าใครอยากสนใจในการมองเลขเชิงลึกจริงๆนะนอกจากการรีวิวนะครับก็ ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับติดตามช่องนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้นะครับที่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ครูเอกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ